บทเรียนที่ 8 จริยธรรมและมารยาทในการใช้บริการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ รายวิชาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่ 8 จะประกอบด้วย 1. ความหมายของจริยธรรมในโลกออนไลน์ 2. พฤติกรรมที่เหมาะสมของผู้ซื้อและผู้ขาย 3. การให้ข้อมูลอย่างถูกต้องและไม่หลอกลวง 4. ความรับผิดชอบในการใช้ข้อมูลลูกค้า 5. จริยธรรมและมารยาทที่พึงกระทำและไม่พึงกระทำ ความหมายของจริยธรรมในโลกออนไลน์ จริยธรรม Ethics คือสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวมนุษย์โดยธรรมชาติ ซึ่งจะต้องพัฒนาขึ้นโดยอาศัยกฎเกณฑ์ความประพฤตินี้ ความประพฤติที่บุคคลมนุษย์ควรประพฤติที่ได้จากหลักการทางศีลธรรม หลักปรัชญาวัฒนธรรมกฎหมายหรือจารีตประเพณี เพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองและสังคม นอกจากนี้จริยธรรมยังใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจเลือกความประพฤติการทำที่ถูกต้องเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ด้วย จริยธรรมในโลกออนไลน์ Cyber Ethics คือหลักความประพฤติที่ดีในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และอินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้องเหมาะสม ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น และไม่กระทำผิดกฎหมาย และไม่ใช้ช่องทางดิจิทัลในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือสังคม องค์ประกอบสำคัญของจริยธรรมในโลกออนไลน์ 1. ความซื่อสัตย์ 2. ความเคารพสิทธิผู้อื่น 3. ความรับผิดชอบ 4. ความปลอดภัย จริยธรรมและมารยาทในการซื้อขายบนโลกออนไลน์ 1. ขายของดีมีคุณภาพ 2. ขายของที่ถูกกฎหมายไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ 3. ไม่โฆษณาเกินจริง 4. ระบุรายละเอียดที่มาขนาดราคาวันหมดอายุของสินค้าให้ชัดเจน 5. ไม่กลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีใคร 6. เก็บรักษาข้อมูลส่วนตัวและบัญชีของลูกค้าไว้เป็นความลับ 7. ตรงต่อเวลาจัดส่งสินค้าตามที่แจ้ง 8. ตรวจสอบสินค้าและพัฒนาปรับปรุงให้มีคุณภาพอยู่เสมอ 9. ถามมาตอบได้ ตอบไวไม่หนีไม่โกง 10. ใช้ช่องทางรับชำระเงินที่เชื่อถือได้ พฤติกรรมที่เหมาะสมของผู้ซื้อและผู้ขาย 1. รับรู้ความเชื่อ 2. ความคิดทัศนคติ การให้ข้อมูลอย่างถูกต้องและไม่หลอกลวง ในโลกของการซื้อขายและการสื่อสารออนไลน์ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะผู้ซื้อไม่มีโอกาสได้สัมผัสหรือเห็นสินค้าด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงต้องพึ่งพาข้อมูลที่ผู้ขายนำเสนอ และผู้ขายเองก็ต้องอาศัยข้อมูลจากผู้ซื้อในการจัดส่งหรือดำเนินธุรกรรมต่างๆ การให้ข้อมูลอย่างถูกต้องหมายถึงการเปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสินค้าบริการหรือสถานะของผู้ซื้อผู้ขายอย่างตรงไปตรงมาไม่ปกปิดไม่แต่งเติม ไม่ให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล และลดโอกาสเกิดความเข้าใจผิดหรือข้อขัดแย้งตามมาในภายหลัง ความสำคัญของการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือลดความขัดแย้ง ส่งเสริมการทำธุรกรรมอย่างยุติธรรม ส่งเสริมวัฒนธรรมการซื้อขายที่โปร่งใส ความรับผิดชอบในการใช้ข้อมูลของลูกค้า ความหมายของความรับผิดชอบในการใช้ข้อมูลลูกค้าก็คือการที่ผู้ขาย หรือผู้ให้บริการต้องตระหนักถึงสิทธิของลูกค้าในการเก็บรักษาและใช้ข้อมูลอย่างรอบคอบ โดยไม่เปิดเผยข้อมูลให้บุคคลที่ 3 โดยไม่ได้รับอนุญาต และต้องไม่ใช้ข้อมูลลูกค้าในลักษณะที่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล จริยธรรมและมารยาทที่พึงกระทำ และไม่พึงกระทำ 1. ขายของดีมีคุณภาพในราคายุติธรรม 2. ขายของที่ถูกกฎหมายไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ 3. ไม่โฆษณาเกินจริง 4. ระบุรายละเอียดที่มาขนาดราคาวันหมดอายุของสินค้าให้ชัดเจน 5. ไม่กลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีใคร 6. เก็บรักษาข้อมูลส่วนตัว 7. ตรงต่อเวลาจัดส่งสินค้าตามที่แจ้ง 8. ตรวจสอบสินค้าและพัฒนาปรับปรุงให้มีคุณภาพอยู่เสมอ 9. ถามมาตอบได้ตอบมาไม่หนีไม่โกง 10. ใช้ช่องทางชำระเงินที่เชื่อถือได้ จบบทเรียนที่ 8 จริยธรรมและมารยาทในการใช้บริการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ รายวิชาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงานด้วย